ดิกเตชัน 2 หลัก 5 บรรทัด
คำถามข้อที่ 1 พร้อม เริ่ม 15 80 15 70 90 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 2 พร้อม เริ่ม 70 16 ลด 74 59 38 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 3 พร้อม เริ่ม 60 95 38 40 91 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 4 พร้อม เริ่ม 71 ลด 30 50 65 20 เขียนคำตอบ คำถามข้อที่ 5 พร้อม เริ่ม 32 89 90 26 52 เขียนคำตอบ
คำถามข้อที่ 6
พร้อม เริ่ม 25 74 ลด 60 64 34 เขียนคำตอบ